เออท่นี่คือที่เขาทาที่นั่งให้ใหม่ที่ที่เป็นที่ใหม่สรับชาวเมืองเขาได้ซิดเส้นนะได้นั่งได้นั่งนั่งอินซอมเมในในช่วงฤดูร้อนนี่นะโอ้ดูว่าดูชวาชวาก็คือผง อยู่ตรงนี้แต่ก่อนน uh, uh, ี้โฟเฮ e ีสนัวอุ n e วนี่เมื่อก่อนนี้ก็มีที่นั่งเฉพาะในฝั่งของปูแต่ปีนี้เขาสั่งใหม่น้อยเยอะเกเบาปนะโฟนอยอูมอันนี้เขาก็สั่งสารับให้นอยอูมออนดีร้อยเทอร์คันซิสเซนออน คุกแคนูโบดนะได้เห็นโบดได้เห็นเมืองได้ฟังนี่นะแต่ก่อนจะไม่มีเพิ่งสางปีนี่แกเอ้ยนี่เลยพอดีเดินมามาเห็นเพื่อนก็เลยเล่าให้ฟังเดี๋ยวมาในฟรอยดินฮัแกซากอสนเยออ่าหงหงสรานีอิสนยุงอแลีมอ คือว่าเพื่อนบอกว่าหงงนี่นี่หงงนี่ถ้าเป็นพ่อแม่เ่าแล้วแกแล้วจะสีขาวไวส์ม้ามาพาปอ่ะนี่คือม้ามาพาปอ่ะไวส์ถ้าถ้ายังอ่อนอยู่หนุ่มอยู่สาวอยู่นี่นี่นี่ก็จะเป็นสีเปล่านะโอเคไหมยุ่งยึ้งถ้าเป็นถ้ายังยังไม่แก่ยังไม่เ่านี่ยก็จะเป็นสีเปล่านี่ยุ้งอ่ะนี่ก็คือ เรื่องราวเล่าผ่านแม่น้ำดานูบริมฝั่งแม่น้ำดานูบเอ็นทลังเอ่อโดนวอินอูมอุนนอยอูมฟันอุนสละออุนโดริตาวีปิกรุเซวีปิกรุเซพาเพื่อนมาพูดแกเ่ wäre schön, wenn wir jetzt eine Thermoskanne mit Kaffee hätten. Ja, okay. do, ja hallo, meine Freundin. Hallo, Hallo, meine Freundin, hallo. Du für mich auch, okay? Okay? Ja, gut. Ja, auch. Dass die Sonne nicht so. Ja, yeah, okay. <laughs> nee, Irgendwas schaffe ich oh, dann, dann, dann. wieder.